สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันนะคะในวันศุกร์แล้วเนาะวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2565 จากครั้งที่แล้วนะคะที่ครูแชร์แล้วก็แบ่งปัน เรื่องของเคล็ดลับของความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะวันนี้ ก็จะมาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะสำหรับการที่เราจะเป็นคนปลดล็อกตัวเองนะให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่มันมหัศจรรย์หรือเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ทางการเงินให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราแบบง่ายๆนะคะ เทคนิควันนี้มีแค่เทคนิคเดียวเรื่องของการอนุญาตนะคะการอนุญาตเนาะหลายคนอาจจะเคยสงสัยหรือว่าไม่เคยรู้เลยว่าเราต้องอนุญาตตัวเราเองด้วยเหรอ มาดู ความหมายแล้วก็ใช้คำว่าพลังอำนาจของผู้อนุญาตกันดูนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ สังเกตตอนเราเป็นเด็กการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเราต้องไปขออนุญาตผู้ใหญ่ แสดงว่าคนที่มีอำนาจคือใครคือเราหรือผู้ใหญ่ที่เราไปขออนุญาตถูกต้องแล้วค่ะก็คือผู้ใหญ่ที่เราไปขออนุญาตนั่นเองเนาะแต่เมื่อเราโตขึ้นมาแล้วนะคะเรา ก็ยังต้องขออนุญาต คนอื่นหรือคนที่โตกว่าเราอยู่ดีทั้งที่เรื่องราวนั้นมันเป็นชีวิตของเราแท้ๆเลยแต่เราทำไมต้องไปขออนุญาตคนอื่นเคยสงสัยไหมหลายคน ไม่เคยรู้ไม่เคยสงสัยว่าชีวิตเราต้องเป็นผู้อนุญาตตัวเราเองเท่านั้นแต่เพียงผู้เดียวทำไมเราต้องไปขออนุญาตคนอื่น ทำไมเราต้องไปขอความคิดเห็นคนอื่นทำไมเรายังต้องไปถามคนอื่นทั้งๆที่มันเป็นเรื่องของเรา วันนี้ ครูจะมาช่วยให้เราใช้ว่าปลดล็อกตัวเองในเรื่องการอนุญาตตัวเราเองนะคะ หลายคนคงอาจจะเคยได้ยินเรื่องของโลกวิญญาณ โลกของวิญญาณนะคะหรือว่าเรื่องของสิ่งลี้ลับเนาะสิ่งลี้ลับสิ่งมหัศจรรย์ โลกหลังความตายอะไรแบบเนี้ย ถ้าใครเคยฟังหรือเคยมีประสบการณ์นะคะ เวลาเราไปทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่งคุณจะเห็นว่าคนที่เขาพาเราทำพิธี เขาจะพูดเรื่องของการให้เราซึ่งเป็นเจ้าของบ้านหรือว่าเป็นเจ้าของชีวิตนะคะเป็นคนเปิดทางกล่าวเปิดอนุญาตให้ นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาใช่ไหมคะ ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราหรือ อนุญาตให้เขาผ่านเข้ามาในบ้านของเรา อันนี้หลายคนเชื่ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครูไม่ได้พูดว่าถูกหรือผิดนะคะเพียงแต่ว่าให้เราเอาข้อมูลนี้ไปคิดพิจารณาว่า โลกหลังความตายหรือโลกวิญญาณหรือสิ่งลี้ลับเนี่ยมันคืออะไร มันคือเรื่องของ นามธรรม นามธรรมก็คือเรื่องของ สิ่งที่เราจับต้องไม่ได้แต่เราเชื่อว่ามันมีอยู่จริงถูกไม่ถูกคะใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยครูว่าหลายคนเชื่อ เชื่อเรื่องของ นามธรรมที่เราจับต้องไม่ได้เหมือนที่ คำของ บ้านเราชอบพูดว่า อะไรนะ ห้าม ลบหลู่ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่ใช่ไหมคะไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่แต่ในคำคำนี้ในความหมายหนึ่งก็คือส่วนใหญ่คนเรา เชื่อนะคะเชื่อแต่เราเชื่อแบบไม่มีการพิสูจน์มีแต่คนบอกต่อกันมาทีเนี้ยถ้าเราจับประเด็นนี้นะคะว่า ขนาดเราทำพิธีต่างๆนะคะเขายังต้องขออนุญาตเราเลยอันนี้หลายคนที่เขา อันนี้ครูดูคลิปของ เรื่องของอาจารย์โอเล่เนาะกับของหมอบีนะคะหมอบีทูตสื่อวิญญาณเขาจะชอบไปแก้ปัญหาให้คนที่ใช้คำว่า เคยลั่นวาจา อนุญาต ให้สิ่งที่อะไรก็ไม่รู้เข้ามาในชีวิตเข้ามาในบ้านแต่ตอนที่ทำพิธีนะคะคนที่ทำพิธีก็ไม่ได้บอกนะคะไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เชิญเข้ามาในบ้านของเราหรือสิ่งที่เชิญเข้ามาในชีวิตของเราอ่ะมันคือสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีแต่เวลาเขาพาเราทำพิธีเขาก็จะบอกว่าเป็นสิ่งดีแหละเป็นวิญญาณบรรพบุรุษเราแหละแต่เรารู้ไหมเราไม่รู้เพราะว่ามันจับต้องไม่ได้มีแต่ความเชื่อเราอย่างเดียวทีนี้ คุณเลยให้เราจับพอยต์ความเชื่อนี้แล้วถ้าเรา ต้องอนุญาตจริงๆนะคะต้องอนุญาตจริงๆทำไมเราไม่อนุญาตสิ่งที่มันเป็นพลังงานเป็นรูปธรรมที่มันดีๆล่ะแล้วเป็นสิ่งที่เรารู้ล่ะถูกไหมคะอย่างเช่นเรื่องของ พลังงานความมั่งคั่งร่ำรวยที่เรารู้อยู่แล้ว ว่ามันมีจริงๆหรือว่าพลังบุญพลังคุณความดีพลังของพุทธมนต์พลังของ คาถาที่เป็นคาถาใช้คำว่าคาถามหาเสน่ห์คาถามหาร่ำรวยคาถาป้องกันพิษภัยป้องกัน เพศภัยต่างๆหรือคาถาปราบมารอะไรเหล่านี้ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งนี้มีแล้วเป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรมทำไมเราไม่อนุญาตให้ตัวเองรับคลื่นพลังงานเหล่านี้เข้ามาแทนที่เนาะ สวัสดีค่ะครูแซนดี้ยินดีต้อนรับค่ะ อ๋อคุณครูเพิ่งเช้า ตอนนี้ที่เนี่ยเที่ยงแล้ววันนี้นะคะที่ครูเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าวันนี้ตอนนี้ที่ขอนแก่นฝนตกค่ะฝนตกเมื่อวานยังบรรยากาศแบบแดดออกเนาะแดดออกท้องฟ้า เย็นๆสบายๆแต่วันนี้ ฝนตก ท้องฟ้าคลึ้มนะคลึ้มอากาศเย็นลงอุณหภูมิลดลงอันนี้ต้องฝากทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะเพราะว่า เมื่อวาน บรรยากาศอีกแบบนึงวันนี้ก็บรรยากาศอีกแบบนึงธรรมชาติมักจะเป็นอย่างนี้ละค่ะ เอาแน่นอนไม่ได้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนทันทีเราก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนธรรมชาติ เพราะธรรมชาติทำให้เราเห็นแล้วว่า สิ่งที่เรา เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่แน่นอน หรือว่าเราคิดว่ามันใช่ มันเปลี่ยนได้หมดเลย มันเปลี่ยนได้หมดเลย เหมือนที่ครูบอกนะคะ การอนุญาตก็คือ อันเนี้ย ครูว่ามันดี เราไม่เคยอนุญาตให้ตัวเราเอง ใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เรามักจะให้คนอื่นอนุญาตให้กับเราเอง แต่ทำไม ในเมื่อมันเป็นชีวิตของเรา มันเป็นอนาคตของเรา มันเป็นความสุขของเรา ทำไมเราไม่อนุญาตตัวเราเองซะล่ะ อย่างเช่น อนุญาตให้ฉันเป็นคนที่มีชีวิตที่มีความสุขนะคะ คนรอบข้างมีแต่คนดีๆ มีแต่เสียงหัวเราะ หรือ ฉันอนุญาตให้ชีวิตฉัน เป็นแต่เพียงคนร่ำรวยเท่านั้น เป็นแบบอื่นไม่เอา หรือฉันอนุญาตให้เงินทองไหลเข้ามาในชีวิต ไหลเข้ามาในบัญชีธนาคารของฉัน จากทุกทิศทุกทาง จากทุกสกุลเงิน อันนี้คือการอนุญาตสิ่งที่มันเป็นเรื่องราวดีๆ เข้ามาในชีวิต และที่สำคัญ มันจับต้องได้ ใช่ไหมคะ มันจับต้องได้ก็คือชีวิตเรานี่ บัญชีธนาคารเรานี่ คลื่นพลังงานเหล่านี้เราก็รู้อยู่แล้วว่ามันมีอยู่บนโลกใบนี้ เหมือนครั้งก่อนที่ครูบอกไปว่า เวลาคนที่เขา มีชีวิตอยู่เป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐี เป็นอภิมหาเศรษฐีนะคะ บนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเยอะแค่ไหน บ้านราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่ทรัพย์สินเงินทองทุกอย่าง พอคนคนนั้นเขาตายจากโลกนี้ไป ทรัพย์สินเหล่านั้นมันยังอยู่บนโลกนี้ครบบริบูรณ์ มันไม่ได้ตามคนคนนั้นไปยังอีกโลกนึงนะคะ มันยังอยู่บนโลกใบนี้ครูถึงบอกว่าอันเนี้ยมันคือความเป็นจริงที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้เห็นได้ว่า เออใช่ ที่ดิน สมมติเป็น เจ้าพ่อที่ดิน ใช้คำว่าอะไรนะ ที่ดินครึ่งหนึ่งของประเทศเอาอย่างนี้สมมติว่าเป็นมหาเศรษฐีมีที่ดินครึ่งหนึ่งของประเทศ แต่วันดีคืนดีเขาเสียชีวิตไปแล้ว ที่ดินนั้นตามไปกับเขาไหมก็ไม่ค่ะก็ยังอยู่ในประเทศนั้นอยู่ดีเงินทองก็เช่นเดียวกันเหมือนมหาเศรษฐีต่างชาติคนหนึ่งที่เขาเป็น ใช่ว่าเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะเชื้อพระวงศ์ตอนที่ท่านเสียชีวิตเนาะเขาก็เอาแบบทองคำมาวางเรียงเต็ม บริเวณห้องที่จัดวางพระศพก็มีทองคำแบบปูพื้นพรมไปหมดเลยแต่สิ่งที่ทำให้เราเห็นก็คือ คนที่ตายก็ตายไปแต่ทรัพย์สมบัตินั้นยังอยู่คือถึงบอกว่าทำไมเราไม่อนุญาตให้ตัวเองเป็นคนแบบนั้นบ้าง เพราะการอนุญาตนี่มันคือ ใช้คำว่าเคล็ดลับ ง่ายๆในชีวิตของมนุษย์ นะคะ เพราะอำนาจมันอยู่ในมือเรานี่เหมือนพระเจ้าอ่ะเหมือนคุณเกิดมาเป็นพระเจ้า มนุษย์ต้องขอกับพระเจ้าใช่ไหมแล้วพระเจ้าคือใครพระเจ้าคือคนอนุญาต ก็ในเมื่อเรารู้แล้วว่าพระเจ้าคือคนอนุญาตแล้วทำไม เราไม่คิดว่าเราเกิดมาบนโลกใบนี้เราก็คือพระเจ้าคนหนึ่งของตัวเราเอง ทำไมเราไม่อนุญาตแบบพระเจ้า อนุญาตให้ตัวเองร่ำรวยได้ อนุญาต ให้เงิน หลั่งไหลเข้ามาอนุญาตให้ปาฏิหาริย์การเงินเกิดขึ้นกับเราเสมออนุญาตให้สิ่งมหัศจรรย์ นะคะหรือพลังลี้ลับในด้านดีเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเสมอเรื่องราวดีๆชีวิตง่ายๆชีวิตสบายๆให้เกิดขึ้นกับเราเหมือนเราเป็นพระเจ้าผู้เสกนะคะเสกให้ชีวิตตัวเองคุณอยากได้ชีวิตตัวเองแบบไหนอยากได้ชีวิตแบบทุกข์ยากลำบากไหม เนาะหรือว่าอยากได้ชีวิตง่ายๆสบายๆดังราชา ทำงานน้อยแต่เงินเยอะมากหรือ ยิ่งทำงานอย่างมีความสุขเงินก็ไหลเข้าไหลแบบไหลมาเทมายิ่งมีความสุขมากเท่าไหร่เงินยิ่งมากเท่านั้นยิ่งเราใช้ชีวิตแบบใช้คำว่าใจเบาใจสบายนะคะไม่เครียดมีความสุขทำงานไปเหมือนเล่นเกมไปนะคะไม่ได้รู้สึกว่าทำงานยิ่งทำงานยิ่งมีความสุขยิ่งมีความสุขยิ่งสนุกในการทำเงินก็ยิ่งเข้ามาโดยที่เราไม่ได้โฟกัสที่เงินเลยนะคะเราโฟกัสที่ความสุขมากกว่าแล้วก็ความสนุกในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ว่า โลกนี้มันมีเรื่องสนุกสนุกให้ทำมากมาย มีกิจกรรมบนโลกใบนี้ที่ให้มนุษย์อย่างเรานะคะ ไปทำไปลองใช้ชีวิตดูไปลองผจญภัยดูนะคะโดยไม่ได้ กังวลกับเรื่องของรายได้ไม่ได้กังวลเรื่องเงินเพราะเงินมันเป็นเรื่องเล็กๆในชีวิต ไม่เคยมีพระเจ้าคนไหนที่เป็นคนที่ยากจนมาก่อนนะคะพระเจ้าก็คือคนที่ร่ำรวยที่สุด พระเจ้าก็คือผู้ที่มีมากจนใครขอก็แจกจ่าย ให้ไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็ให้เราคิดว่าเราเป็นพระเจ้าของตัวเราเองนะคะของตัวเราเองเพราะฉะนั้น คุณอยากได้ชีวิตแบบไหน เสกให้ตัวเองอนุญาตให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นมาในชีวิตของเรา อันนี้หลายคนใช้คำว่า หลายคนมองว่ามันเป็นเรื่อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะถ้าถามครูอะ ความเชื่อส่วนบุคคลความคิดหนึ่งมันก็ถูกแต่อีกความคิดหนึ่งก็คือ มันเป็นสัจธรรมที่มันอยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้วอะถึงคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อสิ่งนี้มันก็มีอยู่บนโลกใบนี้อยู่แล้วเหมือนกับเรา ใส่แว่นตาดำนะคะใส่แว่นตาดำคนส่วนใหญ่ ที่ไม่รู้เรื่องนี้จะใส่แว่นตาสีดำตลอดเวลานะคะตลอดเวลา แล้วเวลาคุยกันคนใส่แว่นดำมองตรงไหนมันก็เป็นมืดๆทึมๆมองอะไรก็ไม่ค่อยชัดมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นเวลาคุยกันก็จะคุยกันในวิสัยทัศน์ที่ตอนเราใส่แว่นตาดำแต่ถ้าคนที่เขาตื่นรู้หรือคนที่เขารู้เรื่องของจิตจักรวาลจิตพลังงานเรื่องของนามธรรมของโลกใบนี้ที่มันมั่งคั่งเหลือเฟือแล้วรู้จัก power ของตัวเองรู้จักอำนาจของตัวเองรู้เรื่องของกฎแรงดึงดูดรู้เรื่องของการอนุญาต นะคะอนุญาตเพราะถ้าเราไม่อนุญาต สิ่งนั้นมันก็เข้ามาในชีวิตของเราไม่ได้ นะคะตราบเท่าที่เรา พูด อนุญาต การอนุญาตคือการเปิดให้สิ่งนั้นเข้ามา อำนาจอยู่ที่เราเพราะถ้าเราไม่บอกออกไปมันก็ไม่เข้ามาหลายคนไม่รู้ใช่ว่าไม่รู้เคล็ดลับนี้เนาะ เราก็นั่งรอคอยแต่เมื่อไหร่เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นกับเราโอกาสดีๆทางการเงินจะเกิดขึ้นกับเราแต่เราไม่เคยพูดว่าฉันอนุญาตให้เรื่องนั้นเกิดขึ้นกับฉัน ฉันอนุญาตให้สิ่งนั้นเข้ามาเพราะเราไม่เคยพูดนะครับมันก็เลยไม่เข้ามา วันนี้ถ้าคุณได้ฟังครูเนาะ ให้ไปพูดกับตัวเองเนาะให้อนุญาตนะคะอนุญาตให้เรื่องราวดีๆเข้ามา อนุญาตให้ ความมั่งคั่งร่ำรวยทางการเงินเข้ามาในชีวิตของเรา แบบใช้คำว่า แบบไม่มีขีดจำกัดอะให้ไหลมาเทมาดั่งสายน้ำ ดั่งสายน้ำไหลเข้ามาตลอดสายน้ำที่ไหลลงมหาสมุทรนะคะและมหาสมุทรรองรับได้ทุกสาย ให้เราอนุญาตตัวเองเป็นแบบนั้นแล้วชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปเพราะเมื่อไหร่ที่เรากล่าวอนุญาตมันเป็นการเปิดจิตภายในนะคะเปิดจิตภายในเปิดอารมณ์เปิดความรู้สึกของเรา และที่สำคัญมันเป็นอำนาจที่เราทำได้ มันเป็นอำนาจที่เราทำได้เหมือนคนที่เขาตื่นรู้เรื่องนี้เขาก็จะถอดแว่นตาดำออกแล้วเขาจะมองเห็นโลกใบนี้ที่ สดใส สว่างไสวสีสัน ของธรรมชาติเยอะแยะมากมายสีของดอกไม้สีของแสงแดดสีของ ทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันสว่างไสวบนโลกใบนี้แล้วก็รู้สึกว่าโลกนี้มัน สดใสสวยงาม แต่คน ที่ไม่ยอมถอดแว่นตาดำออกนะคะไม่ยอมถอดแว่น ก็จะหาว่าไอ้คนที่เขาไม่ใส่แว่นตานั่นแหละเพ้อเจ้อโกหกหลอกลวงก็ฉันเห็นอยู่ว่าโลกนี้มันมืดมันจะมีสีสันอย่างที่เธอว่าได้อย่างไร มันจะมีดอกไม้สีสันต่างๆโลกนี้มันจะสดใสสว่างแบบนั้นได้อย่างไร เพราะเราใช้ว่ายึดติดกับความเชื่อของตัวเองหรือความเชื่อ ที่ เราไม่ยอมเปลี่ยนเนาะใช่ว่าไม่ยอมเปลี่ยน เพราะคนที่เขาเปลี่ยนก็คือคนที่เขา เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองจากความเชื่อที่เราถูกครอบด้วยแว่นตาดำไหมคะแค่ถอดออก เราก็จะเห็นโลกอีกใบหนึ่งซึ่งเป็นโลกใบเดียวกัน ไม่ใช่โลกใหม่ที่เกิดขึ้นมาใหม่อันนี้ครูถึงบอกว่าจริงๆอ่ะ ต่อให้คุณเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ตามแต่ ทุกอย่างที่อยู่ในโลกนี้ มันมีของมันอยู่แล้ว หรือที่พระพุทธองค์ชอบบอกว่ามันคือสัจธรรมคือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น มันมีอยู่แล้วแม้ว่าเราจะเห็นหรือเราไม่เห็นก็ตามแต่มันก็อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอเรามีความเชื่อเราก็จะมีชั้นอีกชั้นหนึ่งมาบัง แต่ว่าชั้นที่มันมาบังเรามันจะเป็นกระจกใสหรือมันจะเป็นกระจกทึบต่างหาก เนาะคนที่เข้าใจเรื่องนี้ ก็จะกลายเป็นกระจกใส แล้วปฏิบัติเราก็ทำจนถึงขั้นทุบกระจกรับรู้ความเป็นจริงของโลกนี้แต่ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นเราก็อาจจะมีกระจกกั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะหมายถึงว่าเรายังไม่ถึงขั้น จิตวิญญาณของเราสูงขึ้นไปเนาะแต่ว่าชั้นที่บังเรามันอาจจะเป็นกระจกใส เรามองเห็นโลกตามความเป็นจริงจริงๆแต่คนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้เรื่องนี้เราก็จะมีตัวกั้นก็คือเป็นกระจกทึบหรือแว่นตาดำของเรานั่นแหละค่ะเราไม่ยอมถอดเพราะเห็นว่าไอ้คนที่ถอดมันโกหก โลกมันจะสว่างได้ไงทั้งๆที่เราเห็นอยู่ว่าโลกมันมืด มองไปตรงไหนมันก็มืดไปหมดเลยไอ้คนนี้มันโกหกเราซึ่งครูบอกเลยว่า คนที่อยากมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีกำไรในเรื่องของ การใช้ชีวิตของตัวเองนะคะต้องเป็นคนที่กล้า ที่จะถอดแว่นตาดำออกด้วยตัวเราเองครูถึงบอกว่าอำนาจมันอยู่ที่ตัวเรา ไม่ต้องให้คนอื่นมาถอดละเราเป็นคนที่สามารถถอดตัวเองได้ กำลังเตรียมตัวไปทำงานขอให้โชคดีนะคะครูแซนดี้ เราเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้อนุญาตให้ชีวิตของเราปรับเปลี่ยน ไปในสิ่งที่ มันมีอยู่บนโลกใบนี้ สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกิด ใช้คำว่าอะไรนะ เราไม่ต้องสร้างมันอยู่แล้วเราไม่ต้องสร้างอะไรเลยนะคะ มันมีอยู่แล้วเพียงแต่เราเอาตัวเรา เปิดใจเราอนุญาตตัวเราให้ไปสัมผัส กับสิ่งที่โลกนี้มันมีอยู่แล้วต่างหาก นะคะอันเนี้ย เราต้องพยายาม อาจจะฟังยากหน่อยเนาะ <laughs> อาจจะฟังยากหน่อยแต่ลองทำความเข้าใจปรับจูนแล้วเอาคำพูดครูนะคะไปพิจารณาจริงๆว่า มันมีอยู่แล้วจริงๆหรือเปล่า เป็นเราที่ไม่เอาตัวเราเข้าไปหามันหรือมันไม่เข้ามาหาเราซึ่งถ้าถามครูอ่ะจริงๆสิ่งเหล่านี้ มันเข้ามาหาเราตลอดเวลานะคะเพียงแต่เราต่างหาก ที่ไม่เปิดตัวเองให้รับคลื่นเหล่านี้ไม่เคยอนุญาตหรือไม่เคยรู้เลยว่าเอ้า เราต้องพูดอนุญาตให้ตัวเราเองมีชีวิตแบบนั้นเหรอนึกว่าต้องให้คนอื่นบอกว่าเธอไปทำแบบนี้แล้วเธอจะรวยเธอไปทำแบบนี้แล้วเธอจะชีวิตดีขึ้น แต่เราไม่เคยรู้เลยว่า เราก็บอกตัวเองได้นี่นะว่า ฉันสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้ ฉัน สามารถเป็นคนที่ มั่งคั่งร่ำรวยมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวัน ฉันสามารถเป็นคนที่ รวยน้ำใจ รวยจากจิตภายในของฉัน รวยด้วยจิตแล้วก็ความรู้สึกอารมณ์มั่งคั่งร่ำรวยภายใน ทำอะไรเราก็จะทำด้วยความรู้สึกว่า เราไม่ได้ขาดเรามีอยู่ที่ทำเพราะอยากทำไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มี ไม่ได้ทำเพราะว่า ขัดสนเนาะ เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำด้วยความขัดสนทำด้วยความขาด เราจะทำสิ่งนั้นด้วยความยากแล้วก็เหนื่อยมากครูบอกเลย <laughs> เหนื่อยมากอันนี้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะเพราะเมื่อก่อนครูก็ไม่รู้เรื่องนี้เนาะเราก็ทำด้วยความยากลำบากจริงๆว่าเอ๊ะ ทำไมชีวิตมันเหนื่อยอย่างนี้ยิ่งเราทำงานมากเรามีความชำนาญมากขึ้นแต่ทำไมยิ่งทำงานแล้วมันทำไมมันเหนื่อยมากขึ้น บางวันตื่นมาไม่อยากจะมาทำงานเนี่ยอารมณ์นี้เลยนะคะเหนื่อยเพลียเบื่อ ทำไมชีวิตเรามันลำบาก <laughs> ยิ่งอายุเยอะทำไมมันยิ่งลำบากมันใช่ชีวิตที่เราอยากได้ไหมไม่ใช่พอตั้งคำถามแบบนี้ของตัวเองว่า เราไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้นี่นะเราอยากมีชีวิตที่พอยิ่งเราอายุมากขึ้น ความสะดวกสบายในชีวิตมันต้องเพิ่มมากขึ้น ความร่ำรวยมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นไม่ใช่ ยิ่งทำงานมากขึ้น เงินเดือนเพิ่มมากขึ้นแต่หนี้สินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกเกษียณอายุหนี้จะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้ใช่ไหมคะเราไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนั้นนี่พอครูรู้เรื่องนี้แหละ เรื่องของกฎแรงดึงดูดเรื่องของการเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนความเชื่อแล้วก็เปลี่ยน mindset ทั้งหมดนั่นแหละค่ะเราถึงใช้คำว่า มา modify ตัวเองใหม่ มาปั้นแล้วก็มาสร้างตัวเองใหม่ ครูบอกเลยว่าครูเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเหมือนคนทั่วๆไปละค่ะเมื่อก่อนเราไม่ได้มีความคิดไม่ได้มีความเชื่อหรือชุด คำพูดเหล่านี้อยู่ในหัวสมองเราเลยแต่เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าเอ้ยมันดีมันใช่เอาไปพิจารณาแล้ว มันมีอยู่ในโลกนี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรใหม่ มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วเราถึงอ๋อ ที่เขาบอกที่พระอาจารย์สอนเป็นแบบนี้นี่เองว่า เพียงแค่เราเปลี่ยนตัวเราเท่านั้น สิ่งเหล่านี้มันก็จะถาโถมเข้ามาอนุญาตตัวเราให้ เรื่องราวดีๆพลังงานดีๆความมหัศจรรย์ ของโลกใบนี้ปาฏิหาริย์ การเงินโชคลาภโชคดี อนุญาตเราพูดสิพูดอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาสิ ถ้าเราไม่พูดมันก็เข้ามาไม่ได้เหมือนเราเป็นเจ้าของบ้านถ้าคุณไม่เปิดประตูเขาจะเข้ามาได้ไงทั้งที่ เขารออยู่หน้าบ้านเราอยู่แล้ว เขารอเต็มหน้าบ้านเราอ่ะบางคนนะคะบางคนเรื่องของโชคดีโชคลาภปาฏิหาริย์ทางการเงินบางคนน่ะเขามารออยู่หน้าบ้านเต็มไปหมดเลยแต่ตัวเองดันไม่เปิดประตูออกไป แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่โชคจะมาต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องไปขอต้นไม้ต้องไปขอ อะไรอะ ไปขอ อะไรที่เราก็ไม่รู้เนาะอะไรที่เราก็ไม่รู้ข้ามไปกันแล้วกัน <laughs> นะทั้งที่สิ่งเหล่านี้ เขาเกาะ รั้วรอเรารอเข้าบ้านเราอย่างเดียวรอแค่เราเปิดประตูแต่เราไม่รู้ วันนี้รู้แล้วนะคะรู้แล้วทุกคนจงไปเปิดประตูรับโชคดีรับโชคลาภรับปาฏิหาริย์แล้วก็สิ่งมหัศจรรย์ในชีวิตของเราด้วยการพูด อนุญาตให้ตัวเรามีชีวิตอย่างที่เราต้องการคุณอยากได้ชีวิตแบบไหนก็พูดเลยว่าให้เรามีชีวิตแบบนั้นฉันอนุญาตให้ฉันเป็นคนที่ ยิ่งอายุเยอะ นะคะก็ยิ่งหน้าเด็กลงหรือฉันอนุญาตให้ชีวิตหน้าที่การงานของฉันยิ่งฉันทำงานเยอะ ตำแหน่งฉันต้องสูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นหนี้ของฉันลดลงชีวิตบั้นปลายของฉันมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยในหน้าที่การงานในหน้าที่แล้วก็การเงิน ยิ่งยิ่งขึ้นไปยิ่งอายุเยอะชีวิตเราต้องสบายมากขึ้น ชีวิตของฉัน บางคนอายุยังน้อยก็บอกว่าฉันจะเป็นคนอายุน้อย100 ล้าน ฉันจะเป็นคนอายุน้อย500 ล้าน กล้าอนุญาตไหมอันนี้ต้องถามตัวคุณว่าคุณกล้าอนุญาตไหมเพราะถ้าคุณไม่อนุญาตตัวคุณเองสิ่งเหล่านี้มันก็ไม่เข้ามา เพราะถึงคนอื่นพูดอนุญาตมันก็ไม่เข้ามาในชีวิตของเราไปสังเกตดู บางคนยังไม่เชื่อครูให้คุณไปสังเกตเรื่องของโลกวิญญาณนะคะโลกวิญญาณเวลาให้เรารับอะไรสักอย่างหนึ่ง คนที่เป็นคนที่พาเราพูดหรือเราเรียกพ่อหมอแม่หมอเนาะพ่อหมอหรือแม่หมอเขาไม่ได้เป็นคนพูดอนุญาตสุดท้ายเขาก็บอกให้เราต่างหากเป็นคนพูดอนุญาตเขาถึงจะเชิญสิ่งต่างๆที่เราไม่รู้ไม่เห็นล่ะ แต่พ่อหมอแม่หมอเขารู้อยู่คนเดียวเขาถึงจะเชิญสิ่งเหล่านั้นเข้ามาได้แต่เราต้องเป็นคนพูดอนุญาตก่อนเก็ตไม่เก็ตถ้าคุณเชื่อเรื่องของไสยศาสตร์ทางนั้นนะ เหมือนกันค่ะ อารมณ์เดียวกัน ใช้คำว่า มันเป็นศาสตร์เดียวกันอะ เพียงแต่สิ่งที่เราดึงดูดกับสิ่งที่พ่อหมอแม่หมอดึงดูด มีสิ่งที่เรารู้กับสิ่งที่เราไม่รู้ต่างหาก สิ่งที่คนอื่นดึงดูดอันนี้เราไม่รู้ว่า มันใช่หรือไม่ใช่เพราะหลายคนพอพูดอนุญาตแล้ว ชีวิตสุขภาพ ย่ำแย่ ครอบครัวคนรอบข้างเดือดร้อน บ้านไม่เป็นบ้านนะคะหลายคนใช่ว่าถ้าเราไปดูข้อมูลเนาะข้อมูลที่เขาพูดเรื่อง การ ดึงดูด ไม่ใช่สิไม่ใช่การดึงดูดเป็นเรื่องของโลกวิญญาณที่เขา ให้เรารับ อะไรก็ไม่รู้เข้ามานะอันนี้ครูก็ดูเยอะ เพราะครูก็สนใจอยู่ว่าเขาให้รับอะไรเราก็ไปฟังเราก็ไม่รู้ว่ารับอะไรพอคนที่เขาไปแก้หมายถึงว่าไปแก้ไขให้ว่าทำไมบ้านนี้ถึงมีแต่เรื่องเดือดร้อนไม่หยุดหย่อนเขาก็มาบอกคำนี้แหละค่ะว่าคุณไปรับอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะถึงทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้นี่ไงครูก็เลยเก็ตว่าอ่ะ คนอื่นที่เขาเชิญเข้ามาแล้วเขาเชิญอะไรเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้แล้วเราก็เป็นคนอนุญาตให้สิ่งนั้นเข้ามาแล้วทำไม เรา เนาะที่ไม่ได้ทำเรื่องเหล่านั้นหรอกเนาะ แล้วทำไมเราไม่อนุญาตสิ่งดีๆเข้ามาแทน แล้วไม่ต้องเปิดรับหมายถึงว่าปิดรับสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เราไม่รู้เราก็พูดอนุญาตรับแต่สิ่งที่เรารู้ใช่ไหมคะสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เป็นจริงอย่างเช่นขออำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าอันนี้เรารู้ ขอบารมีของพระอาจารย์เกจิที่เรานับถือขอบุญขอบารมีท่านอนุญาตให้เข้ามาไหลผ่านตัวเราให้เราเป็นสื่อบุญเป็นสะพานบุญอะไรเหล่านี้เห็นไหมคะอันนี้คือ เรื่องราวดีๆที่เรารู้แล้วเราก็เห็นด้วย อันนี้ก็คือมันเป็นการเปลี่ยนใช่ว่าเป็นเคล็ดลับเปลี่ยนชีวิตของเราแบบง่ายๆ ง่ายไหมง่ายเนาะง่ายแต่ว่าหลายคนก็ พิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะแต่ถ้าถามตัวครูอันนี้ครูเชื่อใช้คำว่า 100% อันนี้เชื่อแบบ ส่วนตัวเชื่อแบบเต็มๆ เพราะว่าหนึ่งก็คือ เราก็ศึกษาสายธรรมะมาด้วย เราก็ฟังเรื่องของ โลกวิญญาณมาเยอะ แล้วฟังแล้วเอาไปพิจารณาตามที่หลวงตาบอกเนาะหลวงตาม้าบอกท่านก็บอกว่าโลกวิญญาณเขาก็มาจากมนุษย์อย่างเราพอเราตอนมีชีวิตเราก็เป็นมนุษย์ แต่พอตายไปเราก็เป็นวิญญาณพอฟังแล้วมันใช่ ใช่จริงๆ เพราะตอนเรามีชีวิตอยู่เราก็ถือว่าเราเป็นมนุษย์แต่พอตายไปเราก็เรียกกันว่าผีผีเข้าไปจากไหนก็ไปจากคนอย่างเรานี่แหละ แต่แค่ไม่หายใจแล้วเราก็เรียกว่าเขาเป็นผี มันก็คือวนเวียนถ้าเราเข้าใจตรงนี้ เราจะไม่กลัวเรื่องของโลกวิญญาณเราจะไม่รู้สึกว่าโลกวิญญาณเป็นอะไรที่มันลี้ลับ หรือเป็นอะไรที่น่ากลัว เพราะถ้าเรา เข้าใจตรงนี้นะคะเข้าใจจริงๆนะคะเราจะเห็นว่า มันเป็นอันเดียวกันต่างกันแค่ ตอนเรามีชีวิตอยู่เรามีร่างกายนะคะเรามีร่างกายแล้วเราก็หายใจด้วยแต่ตอนที่ตายก็คือต้องสละร่างนี้ไปแล้วก็ไม่หายใจแล้วเราไม่หายใจแล้วอันนี้ก็เข้าใจง่ายๆนะคะ เข้าใจง่ายๆเนาะ วันนี้ครูเต่าก็มาแชร์แล้วก็แบ่งปันเรื่องของ นี่แหละค่ะ เรื่องนี้บอกเลยจิตวิญญาณของเราชอบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกมันเป็นนามธรรม มันเป็นนามธรรมการอนุญาตมันก็คือเป็นนามธรรมนั่นแหละค่ะ เราบอกจิตวิญญาณของเราว่าฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆเหล่านี้เข้ามาในชีวิต ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งร่ำรวยหรือชีวิตอย่างที่เราต้องการชีวิตอย่างที่เราปรารถนาให้มันเกิดขึ้น พอเราพูดอย่างนี้ก็คือ จิตใจของเราจะเปิดรับ ความรู้สึกของเรามันจะรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะ มันอยู่ในหัวเรา รอแค่มันเกิดขึ้นอย่างเดียวก็พอเพราะความรู้สึกมันไปแล้วอ่ะความรู้สึกเราอนุญาตก็คือความรู้สึกเราไปแล้วว่าสิ่งนั้นมันได้เกิดขึ้นภายในจิตของเราแล้วภายในความรู้สึกของเราแล้วหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของ จิตจักรวาลที่เรารู้ๆกันเนาะให้เป็นคนจัดสรร เราก็ ทำตัวสบายๆชิลๆไปค่ะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะแค่เราอนุญาตให้มันเกิดขึ้นก็คือเราเปิดรับเข้ามาแล้ว พอแค่นั้นก็พอเดี๋ยวแขกเขาก็จะเข้ามาเองนะคะ เพราะเรา จำคำนี้ไว้นะคะเพราะเราคือผู้อนุญาตที่ทรงอำนาจที่สุดในชีวิตของเราในชีวิตของเรา ไม่ต้องไปขออนุญาตใครไม่ต้องไปง้อใครคุณอยากมีชีวิตแบบไหน นะคะอยากให้อะไรเกิดขึ้นในชีวิต จงเป็นผู้ อนุมัติจงเป็นผู้อนุญาตเพราะคุณคือคนที่มีอำนาจที่สุด ในชีวิตของคุณเอง ง่ายไหมง่าย เอาไปลองทำดูทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็มาแชร์ข้อมูลแล้วก็เคล็ดลับดีๆไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะมาพูดเรื่องของความคิดความเชื่อที่จะทำให้ชีวิตของเรา ใช้คำว่ามันง่ายขึ้นแล้วก็เปิดโลก อีกมุมหนึ่งให้เราเอาไปเป็นข้อมูลในการคิดพิจารณานะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณครูแซนดี้แล้วก็ทุกคนนะคะที่เข้า มาเป็นกำลังใจนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ